สวัสดีครับ วันนี้เราอยู่ในเกม Vanguard Zero วันนี้ผมก็มาสุ่มกาชากันนะทุกคน กาชา ผมจะไม่สุ่มด้วยเพชรแต่ผมจะสุ่มด้วยตั๋วนะครับทุกคน เท่จัง ตัวที่ผมอยากได้เหรอ ผมกล่าวว่าอยากเล่นแคนอะไรดีอ่ะ จริงแคนเยลโล่ก็น่าเล่นอยู่นะ ผมจะเปิดตั๋วอย่างเดียวนะผมจะไม่เปิดเพชรนะเพชรผมเอาไว้เปิดตู้หน้า ไม่ต้องมัวรีรอชักช้า ผมขอเปิดไปก่อน8 2แล้วกัน <sighs> มา8 2แรก8 2แรกหมุนหมุนหมุนเร็วๆหมุนเร็วๆหมุนเร็วๆเฮ้ยเฮ้ยหมุนอีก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 สวย SSR ออกสักใบสักใบเกลือไปก่อนเลยตู้แรกไอ้ซองแรกพิงอ๋อมาซอง3เอ้ย PG ของไอ้เด็ก Oracle เอ้ยการ์ดฟอยใช่ไหมเอ้ยปิ้งอะโถ5 2อ่ะ6 2ที่6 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 2ที่6กิ้งโอ้โหขอ SSS ออกอีกสักตัวเฮ้ยอันนี้ตัวอะไรเอ้ยอุ้ยอุ้ยโอเคโอเคดีอยู่ดีอยู่คุ้มอยู่คุ้มอยู่สำหรับผมผมคิดว่าคุ้มเอ้ยเนี่ยมันก็เกรียนเอ้ยมันมีอีกใบหนึ่งอะสายคังเยลโล่อะที่มันแจกให้เล่นฟรีอะโหดเหมือนกันเป็นเพสคอบัตเตอร์เบดฟอร์มยูโซเฮ้ยเอาเฟสได้ PG มาก็ดีอ่ะคือคุ้มคุ้มละแต่อยากได้หน้าตู้ทุกตัวเลยก็ดีเลโรบนะเลโรบผมเล่นการ์ดจริงอ่ะผมไม่ค่อยรู้อ่ะจริงผมก็เล่นไม่ได้เก่งอ่ะหมุนอีกหมุนอีกหมุนอีกเฮ้ยลุงอีกแล้วเกินแล้วมันลงทุกตาวะ เฮ้ย เฮ้ย ตัวอะไรอ่ะ เด็กอะไรอ่ะ อุ้ย อุ้ย เจ๋งเลย เจ๋งสุดๆ โอ้โห คือไม่เกลือ ไม่เกลือเลย ไม่เกลือเลย PG มาอีกแล้ว บ่อยเกิน เปิดแบบรวดเร็ว ปึ๊บ เหลือใบสุดท้าย SS แต่คือคุ้มอ่ะ คุ้ม คุ้มอ่ะเอ้ย เฮ้ย อะไร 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 เกิน เกิน เอาเฟด ตูม เฮ้ย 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 จริงผมว่า คุ้มสุดๆอ่ะ เฮ้ย PG มาอีกแล้ว PG Royal ซองที่8ออกสัก2ตัวได้ปะ2ตัว ตัวที่2อ่ะซองที่9แล้วซองที่9แล้ว ไปสุดท้าย เฮ้ย มาซองที่10ซองสุดท้าย ขออีกใบ เฮ้ย อีกใบ ออกอีกใบ เฮ้ย เกิน เกิน พุ่ม ตัวอะไร เฮ้ย ไอ้รอยัล มันชื่ออะไรวะ ลืม เกรนเซลอต If Water Base your zone in your soul Counter Blast 2 โอ้โห ได้พลัง 5,000 บวก 1 คี อื้อหือ อื้อหือ เอ้ย เดี๋ยวนะ Triple R 3ตัว Triple R 3ตัว เกิน คังเยโร่ โอ้โห ห้าม intercept ไม่ได้ เป็นยูไดเช็ค โอ้โห stand 1 rear guard เกินทุกคน เกิน ผมดวงดีนะ ถือว่าดวงดีแล้วเนาะ มาซองสุดท้าย เหลือ Oracle Oracle อื้อหือ ขอดวงดีๆ ดวงดีๆหน่อย หมุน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 อีก โอ้โห โอ้โห แต่จริงผมว่าคุ้มแล้วนะ PG PG Nova โอ้โห ได้ PG Foil ด้วย skip เลย ผมไม่ต้องลุ้นมากอะ โอ้โห โคตรเท่ Twin Blade ผมก็เพิ่งเวล9นะ นี่ ผมว่าคุ้มอยู่นะ ไม่ใช่คุ้มอยู่นะ คุ้มเลยอะ คุ้มเลยอะ โอ้โห 28 ซอง SSS 4 ตัว PG อีกกี่ใบวะ เยอะอะ เออ คือคุ้มเลยอะ อือหือ อีจัด deck เลย จัด deck เลย deck คือ จัดนี่ก่อนเลย deck ผมยังใช้เป็น deck แบบ deck กระจอกอยู่เลยจอกบอกจริง Counter Blast ได้ 1,000 เองเหรอ อันนี้ทำอะไรได้เป็น if you have 2 or more เกรด 3อุ้ย ดีอยู่ When your card is put into your soul during your main phase, this unit gets 3,000 เมื่อการ์ดของคุณถูกยัด soul ในระหว่าง main phase unit นี้เพิ่มพลังโจมตี 3,000 ผมไม่ค่อยเก่งเกมนี้ด้วยดิ อือหือ ผมต้องอ่านเอฟเฟกต์ ตัดไปอ่านเอฟเฟกต์แป๊บ เอ้ย ม้า ยึดม้า <laughs> เอาตัวอะไรออกดี อันนี้ออกกัน ม้าไปแทนนะยึดม้า When you life check the อ๋อ อือหือ เน้นพลังโจมตี เอาไปอีกใบไหม ดู trigger ก่อน อือหือ ขอเปลี่ยน trigger แบบ คือขี่เกิน เอาเป็นดอ เอากดคราฟผิด เพิ่มไปกดคราฟเฉย ช่างแม่ง ดอ 2 คือการ์ดเยอะมาก สุ่มกาชามาทีนี้เอ้ยถูกแหละ คือจัด deck ได้เลย อันนี้เป็น stand แล้ว คี5 draw 2 stand 2 heal 4โอเค โอเคเลย แต่ Oracle นี่คือไม่ได้ตัว ไม่ได้อ่ะ ได้แต่ SSR เอ้ย ไม่ใช่ ได้แต่ PG PG foil ด้วยโคตรเท่ auto build ไปก่อนเลย เฮ้ยได้ PG 2ใบ เพิ่งเห็นเนี่ย ทิกเกอร์แม่งชอบจัดขี9อ่ะ ขี9จัดในนี้ก็ได้วะ stand 2 draw 1ดีกว่า ต่อไปโนวาซีบาร์นี่คืออะไรวะ เคาน์เตอร์บาร์อ๋อแล้วตัวอย่าง when you life check อ๋อได้โนวานี่มา สาย stand หรือว่าจะไม่เอา stand เลยดีวะ ต่อไปคังเงโร่ โอ้โหคังเงโร่นี่คือคังเงโร่โหดปะทุกคน โกโจ Counter Blast 2 retire เกรด2เขา skill Blaster Blade เลยนี่หว่า มันต้องมี combo ด้วยว่ะ Blazing Fire Dragon มีป่าวะ ไม่มีแล้วเอามาทำไมเนี่ย Blazing Flare Dragon Blazing Flare Dragon ไม่มีว่ะโอ้โถเสียดาย เสียดายจัง เอาออกเลย Of Victory เหรอ ตัวนี้ก็ไม่มี ตัวเนี้ยโกงไอ้ Victory อ่ะ คือมันคอมโบได้อ่ะ ใช้ไม่ได้อีกอ๋อ จบแล้วกดผิดอีก จบแล้ว รู้สึกหน่อยเลยอ่ะ <laughs> ไม่ได้ตัวที่แบบอยากต้องการอ่ะ รีไทร์เกรด1ได้ ขาดเกรด2ใช่ไหม เกรด2เหรอ เอชชาร์นี่คือโซชาร์จโอเคเดาถูก อีกตัวหนึ่ง อุ้ยจะกดคราฟซะหน่อย เมื่อการ์ดของฝ่ายตรง rear guard ของฝ่ายตรงข้าม ถูก retire โดยเอฟเฟกต์การ์ดของเราได้บวก 3,000 ตีตัวหลังได้ เอาตัวนี้ดีกว่า แต่ครั้งนี้โลกผมไม่มีไอเนี่ย PG นี่ ต้องลองไปเล่นดูแหละ เล่นเด็กอะไรดี อุ้ย พี่เอก มาเย้ว ผมว่าไม่มีอะไรแล้วแหละ สุ่มไปแล้ว จัดเด็กเสร็จละ โอเค ครับผม งั้นคลิปนี้ผมก็ต้องขอจบไปแต่เพียงเท่านี้เลยนะ จบด้วยน้องสาวสุดน่ารัก บ๊ายบาย เจอกันคลิปหน้า